พี่น้องแจ้งแล้วแจ้งแล้ว ไอ้เซอร์ไพรส์มากเลยพระเอกแม็กมัดหัวใจหัวม้อนจนว่าแจ้งโอ้ยเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย พี่น้อง แจ้งแล้วบัดนี้เขาจะเดินทางไปที่อำเภออาจสามารถ อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะอย่าเนาะ อาจสามารถเมืองจัดตู
อันนี้กี่กิโล
สองร้อยกว่านี่แหละไม่เยอะหรอกค่ะ สองร้อยกิโลพี่น้องวันนี้เขาเดินทาง บ่ไกลบ่ไกลเพราะไกลบินตกสองร้อยก็ พออยู่พอฟังอยู่แต่ว่าคันสามร้อยสี่ร้อยมันก็อยากเหนื่อยแน่จักหน่อยนะคะ มันไหมาแล้วมาแล้ว มีไงบ่ ว้าย เมื่อคืนก็ได้ยินตึมเทียหนึงข่อยก็ว่ามันเขายิงกัน ข่อยก็ตกใจเบิดฮะ เขาจวดอันนี้ล่ะกูว่ามันอิหยังบุเอาบัดนี้มันเสียงเพลงหยังเพิ่นเปิดเพลงหยังบัดนี้ลิขสิทธิ์ป่ะนี่กูถามเนี่ย เพลงม้วนหน่อยไหมครับ
ที่สุดเลย
ที่สุดเลยเหรอครับอดเอานะครับ อดเอาเนาะ
วันนี้จะได้นอนแล้วครับ
โอ้ยอีหนุ่มเพชรเขียวบักคักเลยสู
ต้องเป็นจัง
<laughs> อ้าก็เป็นที่ฉันมา ก็มึงเขียวเนาะที่วางไหนพี่น้อง เออนี่เด็กขาวแล้วเก็บของครับพี่น้องเฮียนแจ็คกี้ถึงมั่งแล้วเขามามั่งเฮียนแล้วพัดลมเขาก็เอาไปเก็บแล้วแม่มันนี่ปลั๊กไฟเขาก็เก็บแล้ว คอยว่าจะลงมาทอยเย็นๆเมื่อไหร่ตอนนี้เอาใจสละครับพี่น้องแจ็คกี้ก็เดินเดินทางกลับนะคะอ่ายังเดินทางกลับไปที่ นาจะนานาสิได้นอนอยู่แจ็คแจ็คกี้สินอนอยู่อันสารคามน่าจะกลับไปนอนสารคามนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นทางผ่านครับทุกคนโอเคนะคะบ๊ายบาย